มาค่ะ คลิปนี้แม่ดุษณีจะพา มาเปิดไหปลาร้า เลือกเอาปลาร้าตัวใหญ่ๆ มาล้างและทอดเนาะ สวัสดีมีความสุขนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลนะคะ วันนี้เป็นวันหวยออกค่ะ ถ้าหาก ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อ ถ้าหากว่าผู้ใดอกหัก บ่ต้องกินมาม่าก็ได้เด้อนี่มา บ้านแม่ดุษณีสปาชาแนลจะทอดปลาร้าไว้รอเนาะ ล้างก่อน ทอด ปลาร้า ทอดล้างซะก่อนล้างให้ดีก่อนเนาะค่อยมาทอด ตัวใหญ่ๆ ปลาร้าข้ามปีแล้วล่ะค่ะ เป็นปลาสร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูไหนี้ซะหน่อย เปิดไหนี้ดูสิเป็นอย่างไร ไหนี้หรือว่าไหไหน ไหนี้ทำก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ ดูสีก็รู้เลยเนี่ย ไหนี้ทำก่อนเป็นก่อน เดี๋ยวลองดู ว่า ตัวนี้นิ่มตัวนิ่มนะ อันนี้ตัวแข็ง คนละรสชาติเลย ไหนี่จะออกเปรี้ยวนิดๆนึง เพราะว่ายังไม่ถึงปี เพิ่งจะได้5-6 เดือนจริงๆแล้วปลาร้าน่ะ ทำ6 เดือนก็กินได้ค่ะ แต่อันนี้ กำลังนัว ตัวนิ่มกว่ากันเนาะเนี่ย ปลาร้า เดี๋ยวจะค้นดูตัวใหญ่ๆมาทอด แต่จริงๆแล้วทอดเอาไหแรกที่ยัง ไอ้นี่ก่อนก็ได้เนาะ เนี่ย ปลาร้า สรุปแล้วเอาไหแรก เอาไหที่ออกเปรี้ยวนิดนิดนึง กดลงค่ะจะได้ไม่ดำ ไหนี้ ทำก่อน เป็นก่อน ปลาร้า ก็ขออย่าให้อกหักนะคะหลัง 3:30 ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน <coughs> ขอบคุณปลาร้า ไม่กลัว ก็ สวัสดีมีความสุขอีกเทื่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเลือกเอาปลาร้าตัวไหนที่มันจะน่าทอดเนาะ นี่ แม่ดุษณีก็จะ คนขึ้นมาก่อนเนาะ คนขึ้นมาก่อน ตัวไหนมันน่าทอด แต่ตัว ปลาร้าไหนี้น่ะทำทีหลัง ตัวก็จะแข็งบ้งอยู่ยังไม่ถึงปีนะคะ แม่ดุษณีก็จะเลือก ตัวที่ ล้างก่อน แล้วก็มาทอด ล้างก่อนล้างก่อน ตัวแข็งแข็งดี เลือกเอาตัวใหญ่ๆหน่อย สัก 3-4 ตัวก็กินไม่หมดแล้ว ปลาร้าทอด ทอดแล้วก็จะคง ใส่ พริกเม็ดแดงๆลงไปเนาะพริก แห้งอะเนาะ ทอดรวมๆไปหน่อยนึง พริกแห้งทอดรวม ไม่ต้องฉีกเดี๋ยวนี้เขาไม่กินแล้วปลาร้าดิบ ทอดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาดูไหนี้อีกสิ ปิ๊บนี้ดูสีสันผิดกันค่ะอันนี้ยังใหม่ แต่ก็กินได้แล้วล่ะแต่ทอดไม่เป็นไรหรอก นี่อันนี้ แกงได้ใส่ส้มตำได้แต่สมัยนี้เขาไม่ใส่แล้วแบบนี้เขาจะใส่ไอ้พวก ปลาร้าขวด นี่ ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง ดูแลไว้อย่างดีไม่มีเจ้าของมาเจือปน ดูแลเอง จะเลือกเอา ตัวนี้ ทอด ปลาร้าทอด อยู่ข้างล่างก็จะมีปลาตัวใหญ่ๆ ปลานิล ปลาตะเพียน แต่คงไม่ค้นขึ้นมาหรอกแค่นี้ก็น่ากินแล้วล่ะนะ ปลาร้าแค่นี้ก็น่ากินแล้วล่ะค่ะ ก็จะกด ลองคุยขึ้นมาสิ เป็นยังไง ตัวเดียวกันนะกลุ่มเดียวกัน ไม่แตกต่างกัน ทอด กดลง ตัวนี้ก็กดลง น้ำ ทอด ไฟอ่อนๆ มาเด้อ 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 ถ้าผู้ใดอกหักคลิปนี้ออกก่อน คลิปนี้ออกก่อนหวยออกแน่นอน ทอด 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 จำเบะ จำเบะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะ เอาถ้วยมาใส่เด้อพี่น้อง